กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับไอ้หนุ่มพลังไม้เช่นเคยครับผมในเกม Thai River Wonder หรือเกมตลาดน้ำนั่นเองครับผมโอเควันนี้จะมาซื้อฟรีเกมตั้งแต่แรกแล้วผมก็พกเงินไว้ที่ สามหมื่น บาทนะแต่เสียไป หมื่นห้าพัน นะซื้อฟรีเกมหนึ่งรอบเนี่ยโอเคจัดไปทุกคน เออ เดี๋ยวกดเทอร์โบหน่อยแล้วกัน แต่มันไม่ ไม่เร็วพอนะครับผม จัดไปแล้วก็วันนี้ก็เล่นอยู่ในเว็บ Betflix หนึ่งศูนย์หนึ่งนะจ๊ะใครที่อยากตามไอ้หนุ่มพลังมาก็อ่า มาเข้า มาสมัครกันได้นะครับผมก็อยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะจ๊ะโอเค แล้วก็ขอเตือนไปอย่างน้องๆหนูๆนะครับผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม เออ เจ็ดแล้วนะ ตอนนี้ stack แตกมาถึงเท่านี้แหละ เหลืออีกเก้าหมุนด้วยนะครับผม เออประกาศแตกไปคูณเก้ามา มะนาวแตกด้วยครับผม สิบ เอ เค ครับผมโอ้โหช็อตนี้ K ไปต่อ ได้ไง K ไปอีกฮะ อือหือ เออคุ้มแล้วครับผมคุ้มแล้วนะยังเหลืออีกเจ็ดหมุนด้วยนะครับผม อยากกินหมึกมาก กินหมึกจาก K แตก K ไหลแตกแล้วสิบไปต่อ Q ปะไม่ไปว่ะ Q ไม่ไป เออคิวบอกว่า Q อยากอยู่ เออเว้ย กดช้าๆนะผมรู้สึกว่ามัน skip ไม่ได้เลย สิบไปต่อแล้วหมึกไหลปะ ไม่ไหลลง จะได้หมึกน่าจะหล่นนะ เกมหมึกไปฮะผม โอ้ปะมะนาวว่ะ โอ้หล่นไม่หล่นว่ะ หล่นว่ะเจ็ดพันแปดนะ โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ออกนอกเกมแล้วกัน สี่หมื่นหนึ่งพันนะ คุ้มนะคุ้มอยู่นะซื้ออีกรอบนึงแล้วกันนะ จัดไป เออ ขออนุญาตแคะขี้มูกหน่อย เออ เฮ้ยสิบสองหมุนนะ สองหมุนโคตรเยอะ เออ ง่วงนอนมากตอนนี้ก็ ตาจะปิดแล้ว เฮ้ยโอ้โห ช็อตนี้โคตรเยอะ J ปะ J กับ A ครับผม แตกกันแล้วนาว Q ครับผม ไปต่ออยู่นะ ที่เลขสิบน่าแตกอะไรตอนนี้ สองหมื่นห้า มาว่ะช่วงวันนี้มาว่ะ ที่เกมยังไม่ฟรียังไม่ฟรีเกลือเลยตอนนี้ หกหมุนแล้วครับผม ห้าฮะ เออ เจแตกที่ไหลไปต่อฮะ โอเคสองหมื่นหกพันครับผม เออเจแตก นาวไปต่อฮะแล้ว เจครับผม โอ้ช็อตนี้มันคูณเจ็ดไปเลย โคตรเยอะบอกเลย โอ้โหรอบนี้ห้าหมื่นหกพันฮะ รอบนี้เดี๋ยวรอดูรอบต่อไปฮะจัดไป จัดไปอีกสิบสองหมุนนะผม เอาเรื่องนะ โอ้ เจครับผม เจเราพี่เจเราบอกเลย เจไหลครับผม คูณแปดโอ้โหสิบ เฮ้ย <laughs> ไหลโคตรโคตรเยอะอะรอบนี้ ไหลโคตรดี ไหลเป็นน้ำเลย ไหลเป็นน้ำเลยครับผม หมึกไปฮะ ชมพู่ปะสิบไปก่อนฮะ ผู้หล่นปะ หน้าไปก่อน ผู้ไม่หล่น หล่นมาเสียดายแย่เลย คูณสิบสี่ฮะ อะไรต่อวะ เจแตกอะ หมึกไปครับผมหมึกช็อตนี้ หมึกช็อตนี้เท่าไหร่หนึ่งหมื่นนะ โอเค หมึกก็ไม่ไม่ถือว่าเท่าไหร่นะ แต่ผมผมรู้สึกว่ารอบนี้น่าจะไม่คุ้มไม่คุ้มทุนนะ เปล่าวะ ไม่คุ้มเหมือนรอบ เออ สองรอบสามรอบที่ผ่านมา เฮ้ยหรือว่าคุ้มแล้ววะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันสองหมื่นเจ็ดนะรอบก่อนหน้านี้ก็ ห้าหมื่นปะ เออว่ะเท่ากันว่ะ เออเฉลี่ยแล้วเท่ากันนะโอเคเดี๋ยวเราจะ พอละไม่ไม่เล่นเล่นฟรีเกมละเราจะธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะ ลองดู ว่าหมุนธรรมดามันจะแจกแจกดีเหมือน แจกในเอ้ย หรือจริงๆแล้วผมไม่ควรซื้อวะ ว่าอยู่ๆก็ได้เข้าฟรีเกมนะ เออ อยู่ก็ได้เข้าฟรีเกมเฉย งงมาก เออเลขสิบไปครับผม คูณสองอยู่นะ หรือว่า อืมจะไม่คุ้มทุนวะ เออ อาจจะไม่คุ้มก็ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน คูณสามอยู่เลยตอนนี้ เหลือสองหมื่นสุดท้ายแล้วด้วยอุ้ยผักกาดมาหมึกไหลปะ ไหลด้วยฮะ โอเค เออเออเว้ย เจ็ดพันหนึ่งครับผม โอเคก็ไม่ถือว่า ก็ถือว่า <laughs> เออซื้อเองดีกว่า สรุปแบบนี้เลยซื้อเองดีกว่าครับผม สิบแตก แล้ว ไม่ไม่มีอะไรอุ้ย เอ้ยถ้าจะทำแบบนี้ก็ <laughs> ถ้าจะทำแบบนี้ก็อยู่ในฟรีเกมไปก่อนเลยแล้วก็ เอาฟรีในฟรีมาให้หน่อยแต่นี้แบบ ให้ฟรีต่อเลย แต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะผมถือว่าไม่ค่อยคุ้มนะเมื่อกี้เพราะว่า แจกมาแค่เจ็ดพันป่ะ เออ ไม่คุ้มนะ ถือว่าจะคุ้มแล้ววะ ไม่แน่ใจ เท่าไหร่เนี่ยหกพันฮะเฮ้ยรอบเดียวหกพันละ เจ็ดหมุนฮะ ดาว ดาวไป โอ้โหโอเคเรียบร้อย โอเคครับผมทุกคน น่าจะมาเท่าไหร่ละ ว่าน่าจะกร่อยๆละโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบไอ้หนุ่มพลังม้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวตัดจบเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันโอเคครับผมบ๊ายบายจ้า